GTH เคยฝากความกลัวไว้ในหนังผีหลายต่อหลายเรื่อง และกำลังจะฝากความกลัวครั้งใหม่ ในฝากไว้ในกายเธอ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักกีฬาว่ายน้ำสองคนก็คือเพิร์ธกับแทนเขาเป็นทั้งเพื่อนรักกันเป็นทั้งคู่แข่งกัน
กูก็อยากจะรู้ว่าแชมป์ระดับประเทศอ่ะจะว่ายตามกูทันหรือยัง
และไม่ได้แข่งกันเฉพาะเรื่องกีฬา แต่ยังแข่งเรื่องความรักด้วย
ด้วยอะไรก็ตามทำให้เพิร์ธรู้สึกว่าถูกชะตากับแฟนของแทนก็เริ่มพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ
เพิร์ธรักไอนะ
ปัญหาต่างๆมันก็ตามมา
เพิร์ธไอท้อง
แล้วไอบอกแทนหรือยังอะ
งั้นเดี๋ยวเราจัดการเอง
เขาเลยต้องเจอไอที่พยายามกลับมาหาเขาอีกครั้งที่ตายไปแล้ว
ฝากลูกด้วยนะเพิร์ธ
และนี่คือภาพยนตร์ที่จะฝากความรัก ความแค้น ความกลัว ซึ่งจะทำให้ความหลอนของคุณพลุ่งพล่านไม่แพ้พวกเขา
อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูก็จะเห็นความโหด
ได้ทั้งความระทึกแทรกไปด้วยความพุ่งพล่าน
อะดรีนาลีนจะสูบฉีดทุกๆฉากเลย
ร่วมพิสูจน์กันได้ในโรงภาพยนตร์กับฝากไว้ในกายเธอ